จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหัวหน้าผมสั้นสุดสวยกับพนักงานใส่แว่นสุดหื่นต้องมาพักกันสองต่อสองอยู่ที่ต่างอำเภอเพราะว่าทั้งคู่ต้องมาดูงานกันเพื่อให้บริษัทมียอดที่ดีขึ้นงานนี้นางเอกสุดสวยของเราอย่าง Saki Okuda จะเอาตัวรอดได้บ้างหรือเปล่าเพราะว่าเห็นว่ายกดกหมดแก้วเมื่อไหร่หลับทีไรตื่นมาก็เสียวฟินกันเลยทีเดียวแล้วกันเอาเป็นว่าอดใจไม่ไหวก็ตามไปดูกันได้แอสมินไม่ไหวแล้วเด้อ
แจ็คพอตเอฟ ซี แจ็คพอต เอฟ ซี เว็บพนันออนไลน์หนึ่งพันยี่สิบสี่ชั่วโมงแจ็คพอต เอฟ ซี แจ็คพอต เอฟ ซี
ช่วงเวลาโพเพลแบบนี้เหมาะแก่การหาเบียร์เย็นๆดกดื่มกินซะเหลือเกินว่าไงหัวหน้าเมื่อไหร่จะถึงที่พักผมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะเอ้ยไอ้พนักงานสุดสวยเฮงสวยคนนี้มันบ่นเก่งซะเหลือเกินนะพอมาถึงที่พักผมคันแล้วก็มาพบเจอกับท่านประธานบริษัทแห่งหนึ่งที่ทั้งคู่ได้มาคุยงานกันซึ่งนางเอกของเราก็เป็นนะผมคันหัวหน้าของไอ้เนี่ยพนักงานใส่แว่นสุดเหินเนี่ยผมทุกคนหลังจากนั้นทั้งสามคนก็นะดื่มด่ำกันไปพูดคุยกันไปแต่ทว่าไอ้ใส่แว่นเนี่ยมันตะกะซะเหลือเกินดูไม่ค่อยจะมีมารยาทนางเอกของเราก็ค่อนข้างที่แบบว่าไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่เอาเป็นว่าคืนนี้ก็ดันต้องมาพักอยู่ที่ห้องเดียวกันนะมีห้องว่างอยู่ไหมคะอ๋อเหลืออยู่ห้องหนึ่งพอดีโอ้ยอยากจะได้สองห้องซะเหลือเกินนี่เป็นไงเสร็จไอ้แว่นแล้วทุกคนอ้าวเรียบร้อยแล้วยกของขึ้นมาแบบนี้นางเอกของเราโดซีตัวก็เล็กผมก็สั้นหน้าอกก็ใหญ่อยากจะใส่ท่าหมากับเธอสักทีน่าจะฟินกันเลยทีเดียวกันเนาะทุกคน <laughs> โอ้ยพูดไปแล้วก็เสียวไปนางเอกของเราถึงกับช็อกเพราะว่าห้องมีเหลือว่างอยู่ห้องเดียวทำไงได้ไม่มีทางเลือกทำไมหอนห้องนี้ก็ไม่มีที่นอนแล้วนะจ๊ะนี่แกอย่ามาทำอะไรฉันนะเออบัดสีบัดเถลิงอืมไปไปไปนี่เป็นไงแอร์มันเสียเห็นไหมโอ้ยทำไมมันสวยอะไรสักขนาดนี้สวยซ้ำสวยซ้อนซะเหลือเกินโอ้ยหัวหน้าครับจะมาบ่นเลยหนาเนี่ยไปอาบน้ำกันดีกว่าเอ้าเป็นไงเรียบร้อยไอ้แว่นของเราก็ถอดถกหมดสักขนาดนี้อืมต้องการจะยั่วนางเอกของเราละสิเออเรียบร้อยนางเอกของเราก็บอกว่าอ๋อเอามือก่ายหน้าผากกันเลยทีเดียวแล้วกันอืมแล้วก็โทรไปหาที่รักจ๋าคืนนี้เนี่ยฉันจะต้องพักอยู่ที่นี่นะแต่ว่าฉันน่ะนอนคนเดียวนี่แหละนะยังไงก็รักนะจ๊ะจุ๊บๆคิดถึงที่สุดเลยโอ้ยโอ้ยอากาศมันดีเหมือนกันนะครับเนี่ยถึงแม้จะเปิดแอร์ไม่ได้แต่ผมก็มีความสุขจังเลยดูสายตาของมันดิเขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้เอาเลยระหว่างนี้โอ้ยแว่นสุดเหินของเราแอบไปดูนางเอกของเรากำลังถกเรียบร้อยทุกคนน่าจะเห็นไปหมดละระหว่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วแอบใส่ยาอะไรวะเนี่ยใส่ยาใส่ยาไหนเปล่า <laughs> เออเราทุกคนสงสัยมีแอมเป็นเพื่อนแน่นอนทุกคนระหว่างนี้นางเอกของเราก็แบบว่านะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นะมานั่งแล้วแบบว่าทำไมที่นอนของฉันกับเธอมันใกล้กันซะเหลือเกินหัวหน้าครับอย่าบ่นมากเลยเอามามามาดื่มเบียร์หน่อยแล้วกันนี่ระหว่างนี้เป็นไงเรียบร้อยแล้วเบียร์ขวดนี้เพิ่งใส่ยาเข้าไปอ้าทำตามแผนซะเหลือเกิน <laughs> ระหว่างนี้ก็แบบว่าอ่ะดกกันไปเลยละอ่ะหมดแก้วแล้วละครับหัวหน้าค่อยดกนะจ๊ะเออเป็นไงตามแผนกันเลยทีเดียวแล้วกันหลังจากนี้เอ้าทำไมโอ้โหยกไปสามเพียว ยกไปสามแก้วโอ้โหนายของเราเริ่มแล้วกระวนกระวายใจเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวฉันเป็นอะไรของฉันล่ะเนี่ยเอาหัวหน้าเป็นไรล่ะครับอ๋อ ตามแผนเรียบร้อย เซ็กซี่อย่างนี้มันน่าโดนสักทีสักเหลือเกินนะเจ้าหัวหน้าจ้า ผมนี่แอบคลั่งไคล้หัวหน้ามานานแล้ววันนี้แหละมุตะคันหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทำการโซเดลมาลาคอมกันไปในสาม สอง หนึ่งอ้าวอ้าว เสียวฟินกันเลยทีเดียวแล้วกันทุกคนหลังจากนั้นนายเอกของเราเมื่อตื่นขึ้นมาโอ้โหถึงกับพังงะอ่ะทำไมตัวฉันมัน เหมือนฉันโดนกระทำชำเราโอ้ยระหว่างนี้เรียบร้อยทุกคน พระเอกของเราก็โชว์ของลับเลยแล้วกันหลังจากนั้นก็ขัดขืนขัดขืนไปก็ไม่มีประโยชน์หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทำการโซเดลมาลาคอมกันไปในสาม สอง หนึ่งอ้าอ้า เสร็จกันเรียบร้อยทุกคนระหว่างนี้นางเอกของเราเอาเอานางเอกเป็นไรโอ้โหมันค่อยๆคลายออกมาแล้วเรียบร้อยหลังจากนั้นนางเอกของเราก็โดนเลียจนไม่รู้ว่า เสียวฟินกันเลยทีเดียวแล้วกัน <laughs> หลังจากนั้นเมื่อไหร่จะไปคุยงานกันสักทีละจ้ะเนี่ยนางเอกของเราก็มาแต่งตรงแต่งตัวทุกคนไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทำการ กอดกันไปแล้วก็พูดคุยกันไปหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทำการโซเดลมาลาคอมกันภายในสาม สอง หนึ่ง <laughs> แล้วหนังก็จบแบบ happy ending โดยที่ทั้งคู่ได้กันเรียบร้อยทุกคนอ๋อ ก็เพราะต้องมาสัมมนาอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วมันต้องการเรามาพักอยู่ห้องเดียวกันแบบนี้ไอ้พระเอกของเราก็วางยาซะอีกเรียบร้อยนางเอกของเราก็สวยสวยแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะดูหนังเรื่องนี้แล้วถูกใจในการเล่าเรื่องของแอสมินแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ด้วยกันสำหรับวันนี้ซูมอ้อแม่เจ้าขออนุญาตลาไปก่อนไปก่อนแล้วมากัน
แจ็คพอต FC แจ็คพอต FC จากกี่บาทเราถอนให้หมดเราไม่มีคำว่าโกงแจ็คพอต FC แจ็คพอต
นะไปต่อกันได้นะจ๊ะรหัสหนังรหัสวาร์ปอยู่ตรงนี้เด้อ
FC ฝากปุ๊บเข้าปั๊บหลังจากที่คุณโอนแจ็คพอต FC แจ็คพอต FC สมาชิกใหม่ฝากคนแรกรับโบนัส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาลองดูเดี๋ยว